สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mind Imagine ครับ นี่ผมลุยยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ เมื่อคืนผมถ่ายคลิป Redmi Book 15 เช้านี้ตื่นมาทำคลิปนี้ต่อเลยนะครับ Product ที่เราจะคุยในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Xiaomi Ionic Hair Dryer H300 นะครับ เป็นไดร์เป่าผมที่สามารถปล่อยประจุไอออนลบได้ 50 ล้านประจุนะครับ นี่ช่องผมมาถึงจุดที่รีวิวไดร์เป่าผมแล้ว นะครับ แล้วบอกเลยว่าเขาไม่ได้น่ารักแค่งานดีไซน์นะครับ ราคาก็น่ารักด้วย เอาเป็นว่าจ่ายแบงค์พันมาแค่ใบเดียวพอได้ตัวนี้ไป มันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ เรามาดูตัวเครื่องและงานดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่บอกว่านี่เป็น product จาก Xiaomi แต่ว่ามองจากดาวอังคารแล้วผมก็รู้อยู่ดีนะครับ มีความมินิมอลขั้นสุดจริงๆครับ ตัวเครื่องสีขาวด้านจับแล้วให้สัมผัสที่ดีไม่ลื่นครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดมากๆครับ ความยาวของตัวไดร์นะครับ ทาง Xiaomi เคลมว่ามันยาวเท่ากับแท่งลิปสติกแค่แท่งเดียวนะครับจะเห็นว่าสั้นมากครับจากตรงนี้ถึงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีแท่งลิปสติกนะครับ ผมใช้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดู เห็นไหมฮะ คือมันเล็กเล็กจริงๆครับ หรือแม้กระทั่งต่อให้เราจะติดตัวส่วนหัวไดร์เพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็ยังถือว่าเล็กอยู่ดีเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ คือเรียกได้ว่าเป็นไซส์ที่น่ารักแล้วก็กระทัดรัดมากๆครับ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับผมบอกได้เลยว่าชอบแน่นอนครับ เพราะว่ามันใส่เข้าไปในกระเป๋า คือมันแทบไม่กินเนื้อที่เลยครับ ดีไซน์ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะครับ จับแล้วถนัดมือดีครับ ปุ่มด้านบนเอาไว้สำหรับปรับอุณหภูมินะครับ ด้านล่างเอาไว้สำหรับปรับความแรงลมครับ จุดที่ผมชอบก็คือมันเป็นปุ่มเลื่อนแบบลอยตัวนะครับ เราจะไม่เห็นร่องเว้าหรือว่าช่องสวิตช์อะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะปรับไปที่ระดับไหน ปุ่มมันจะดูเหมือนลอยตัวยกตัวออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ เก็บงานความมินิมอลมาได้ดีมากๆ สะอาดสะอ้านสุดๆครับ ในส่วนของความยาวสายนะครับ สายยาวอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนิดๆนะครับ ถือว่ายาวเพียงพอต่อการใช้งานครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรูเกี่ยวนะครับสำหรับการเอาไปคล้องเก็บนะครับ ก็จะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับ งานดีไซน์หรือแม้กระทั่งงานประกอบนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เสียชื่อ Xiaomi ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันบ้างนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ความแรงลมปรับได้ 2 ระดับนะครับ อันนี้ระดับที่ 1อันนี้ระดับที่ 2 นะครับ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเสียงมันดังจัง จริงๆผมจะบอกว่าเสียงมันถือว่าค่อนข้างเบามากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นเพียงแต่ว่าผมคิดว่าไมค์ผมมันน่าจะดูดเสียงเข้าไปเยอะพอสมควรครับมันก็เลยฟังดูแบบค่อนข้างหนวกหู เอาจริงแล้วเสียงมันค่อนข้างเบาทีเดียวครับ ปุ่มด้านบนจะใช้การกดครับ หากไฟสถานะเป็นสีฟ้านะครับ นี่คือลมเย็นครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีแดงแปลว่าตอนนี้คือลมร้อนละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีเหลืองครับ นี่คือโหมดคุมอุณหภูมิที่ 57 องศาเซลเซียสครับ ทาง Xiaomi จับมือกับคุณเจสันนะครับที่เป็น brand ambassador ของ L'Oreal นะครับ อดีตหัวหน้านักจัดแต่งทรงผมของ Dior Fashion Show คุณเจสันบอกว่าที่อุณหภูมิ 57 องศานะครับเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับเส้นผมคนเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมินี้นะครับนอกจากจะทำให้เส้นผมแห้งไวแล้วยังสามารถที่จะรักษาสุขภาพของเส้นผมเอาไว้ได้นะครับ ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ โดยเจ้าตัว H300 ตัวนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ NTC อยู่ข้างในนะครับที่จะทำการตรวจวัดอุณหภูมิ 60 ครั้งต่อวินาทีแบบเรียลไทม์นะครับแล้วส่งข้อมูลไปยัง processor ที่อยู่ข้างในนะเพื่อทำการคุมอุณหภูมิให้คงที่ตลอดเวลาครับ จะไม่เหมือนกับไดร์เป่าผมทั่วๆไปนะครับที่ว่าถ้าเราเปิดทิ้งไว้นานๆสักพักหนึ่งเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ และจุดขายของเขาเลยนะครับก็คือการปล่อยไอออนลบ 50 ล้านประจุออกมานะครับพร้อมกับกระแสลมนะครับเพื่อลดการเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตนะครับไม่ให้ผมชี้ฟูดูแลปลายผมให้เรียบสวยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาในราคาต่ำกว่า 1,000 บาทครับ ทีนี้หลังจากที่ได้ใช้งานมารู้สึกไงบ้างนะครับต้องบอกว่าชอบมากนะจุดแรกที่ผมชอบเลยนะครับก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักของมันครับจะเห็นว่ามันกระทัดรัดมากถ้าเทียบกับตัวเดิม <laughs> ที่ผมเคยใช้นะครับเห็นขนาดมันไหมครับแตกต่างกันลิบลับเลยครับ ถ้าใครที่เคยใช้ไดร์เป่าไซส์นี้นะครับจะรู้กันดีว่าวันที่เราเป่าไปนานๆครับแล้วเวลาที่เราแบบสะบัดแขนไปมาแบบนี้มันจะเมื่อยแขนครับด้วยความที่พอมีน้ำหนักบวกกับความยาวแบบนี้นะครับเวลาที่เราเป่าผมเนี่ยเราสะบัดแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดโมเมนตัมใช่ไหมครับแล้วเราจะเมื่อยหน้าแขนตรงนี้มากนะครับแล้วเราต้องคอยแบบเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเป็นกันใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นตัวนี้นะครับ คือมันเบามากเนี่ยสะบัดไงก็แบบมันเบาอะนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าเห็นตัวจิ๋วๆแบบนี้นะครับระยะเวลาที่ทำให้ผมแห้งนะมันแทบไม่ต่างจากตัวใหญ่เลยครับ รวมถึงลมที่ปล่อยออกมาครับมันเนียนนุ่มแล้วก็ละมุนมากๆครับคือเราแทบจะไม่ได้รู้สึกเลยนะครับว่ามันเป็นใบพัดอยู่ข้างในนะครับ คือมันจะไม่ได้แบบออกมาเป็นแบบเป็นคลื่นๆเป็นใบพัดเหมือนกับลมทั่วๆไปจากพัดลมทั่วๆไปนะครับคือด้วยความที่เขาใช้ใบพัดทรงปีกนกถึง7ใบข้างในนะครับลมที่ออกมามันจะแบบ เนี่ยมันจะแบบมัน smooth นะครับคือมันมาปะทะใบหน้าผมเนี่ยผมไม่รู้สึกแบบระคายเคืองเลยนะมันค่อนข้างจะเนียนผ่านหน้าไปเลยนะครับคือต้องบอกว่ามันเป็น feeling ที่ค่อนข้าง high ทีเดียวครับ ในส่วนอุณหภูมิในการใช้งานนะผมแนะนำว่าให้ใช้แค่สีเหลืองก็พอนะครับเพราะว่าเอาจริงสีเหลืองนี่ก็ถือว่าร้อนเอาเรื่องแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างร้อนไปหน่อยครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในชั่วโมงเร่งด่วนแบบต้องรีบจริงๆก็อาจจะใช้ได้บ้างเป็นบางครั้งนะครับรวมถึงสีฟ้าสีฟ้ามันจะไม่เชิงเป็นอุณหภูมิเย็นแบบอุณหภูมิห้องนะครับมันจะมีความอุ่นๆเบาๆนิดๆนะครับถ้าให้เปรียบเทียบก็อารมณ์ประมาณแบบลมหายใจออกของเรานะครับให้ทุกคนเอาหลังมือขึ้นมาแล้วหายใจออกทางจมูกนะครับ มันจะอุ่นๆแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ ในส่วนความปลอดภัยนะครับตัวนี้จะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติหากเขาตรวจพบว่าความร้อนพุ่งขึ้นสูงมากจนเกินไปนะครับมีฟิวส์ป้องกันระบบไฟอะไรต่างๆก็หมดห่วงได้ในระดับหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าบางคนน่าจะมีประสบการณ์แบบที่แบบใช้ไดร์เป่าผมไปนานๆเปิดนานๆแล้วแบบเริ่มมีกลิ่นไหม้นิดๆใช่ไหมครับผมเคยเป็นนะตอนสมัยเรียนมหาลัยนะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะหมดห่วงเรื่องนั้นได้ครับ สุดท้ายครับคำแนะนำในการใช้งานครับทั้ง Xiaomi ฝากบอกมาว่าระยะห่างที่เหมาะสมในการไดร์ผมให้แห้งนะครับคือควรจะมีระยะห่างสัก10 เซนนะครับไม่ควรที่จะใกล้ไปมากกว่านี้นะครับเพื่อรักษาสุขภาพของเส้นผมนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงในกรณีที่แบบต้องไดร์เพื่อจัดแต่งทรงผมนะครับอย่างเวลาผม เซ็ตผมเนี่ยผมก็อาจจะต้องไดร์เพื่อแบบตบโคนผมยกโคนผมแล้วก็ตบตบอัดๆนิดนึงนะเพื่อให้มันเซ็ตอยู่ตัวอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงเวลาที่ผมใช้งานตอนคืนนะครับผมชอบที่จะ ถอดหัวไดร์เพื่อที่จะให้ลมเนี่ยมันออกมาแบบ smooth ที่สุดนะครับพอถอดแบบนี้นะครับเชื่อไหมครับคือลมมันจะ smooth มาก smooth กว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่ามันไม่มีไอตัวที่ไป scope แรงลมนึกภาพออกไหมครับก็ลองไปใช้งานกันดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Xiaomi Ionic Hair Dryer H300 นะครับ เอาจริงคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัว Product มันค่อนข้างที่จะ simply ใช้งานง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ทุกคนรู้วิธีการใช้งานไดร์เป่าผมมันดีอยู่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดีทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นของที่มันต้องมีจริงๆครับ ในส่วนราคาครับ 999 บาท เป็นราคาที่น่ารักมากๆ ถ้าจะให้ตินะเดี๋ยวจะหาว่าคลิปนี้ไม่ติเลยนะครับ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่ม ผมคงอยากได้ หัวตัวเนี้ยที่มันพับลงมาได้ ลองคิดดูว่าลองดูนะครับ ถ้ามันพับลงมาฟึบมันจะเหลือขนาดแบบ เล็กมากอ่ะมันจะพกพาแบบยิ่งสะดวกเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าเท่านี้กับราคานี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย